ครับ ต้องขอกราบสวัสดี พี่น้องชาวช่อง YouTube และช่องเพจทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็ ขอใช้ ช่องทางนี้ในการ แนะนำรถเกี่ยวข้าวนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับผม ก็ คลิปที่ผ่านมาที่ผมได้ทำการรีวิวนะครับ ก็หลายคน ก็ยัง ไม่เข้าใจนะครับในเรื่องของ รถเกี่ยวรุ่นนี้นะครับผมรุ่นนี้เป็นรถเกี่ยว รุ่น PTT Tiger 100นะครับ ก็ รูปลักษณ์ของเขาก็จะ ประมาณนี้เลยที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังของกระผมนะครับ คันนี้ ราคาค่อนข้างที่จะพิเศษมากนะครับผม ราคาคันนี้อยู่ที่ 850,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็เหมาะสำหรับท่านใดที่ จะออกผ่านพวกสินเชื่อต่างๆครับผมไม่ว่าจะเป็นธกส.นะครับ ธนาคารต่างๆสามารถที่จะ นำตัวนี้ไปทำเรื่องในการเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยครับผมสำหรับรถเกี่ยวคันนี้นะครับผมก็สเปคของเขานะครับ ตัวนี้ปากเกี่ยวอยู่ที่ 2 เมตร 200 มิลลิเมตรนะครับผม นะครับ แล้วก็ คุณสมบัติของเขาก็สามารถ เก็บเกี่ยวข้าวได้ทั้ง นาปีและนาปรังนะครับผมออกแบบมา ปากเกี่ยวนี่ก็ ชุดล้อโน้มต่างๆนี่ก็สามารถปรับ ความสูงต่ำได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นข้าวล้มข้าวตั้งก็สามารถใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับ ตัวนี้เครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ของทางประเทศจีนนะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ4สูบ4จังหวะ เป็นเครื่องยนต์หัวฉีด Direct Injection นะครับผมตัวนี้ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ก็มีเทอร์โบมาด้วยนะตัวนี้นะครับผมก็102แรง นะครับ102แรงม้านะครับผมก็รอบอยู่ที่ 2,400 รอบต่อนาทีนะครับ ตัวกระบอกลูกสูบกระบอกปริมาตรของเขา ประมาณ 3,500 ซีซีนะครับ 3,500 ซีซีเลยทีเดียวนะครับผมเครื่องยนต์นะครับ ก็โอเคครับผมเครื่องยนต์ก็ถือเป็นเครื่องใหญ่นะครับผมเครื่องใหญ่ก็ใช้น้ำมัน ดีเซลนะครับ นะ ใช้น้ำมันดีเซลก็ ถือว่าประหยัดน้ำมันพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็ช่วงล่างนะครับผมช่วงล่าง ตัวนี้ก็ลักษณะช่วงล่างก็จะคล้ายๆของ DC70 เลยนะครับ ก็ พวกยางพวกอะไรต่างๆเนี่ยสามารถ ซื้อ ของอีกค่ายมาเปลี่ยนได้เลยนะครับผมส่วนอะไรตอนนี้ อะไรก็มีนะครับผมทางศูนย์ก็มีอะไรรองรับนะครับ โอเคนะครับผมโอเคเลยทีเดียวนะครับ อุ้มข้าวนะครับผม นะครับ เดี๋ยวมาดูฮะ อุ้มข้าวตัวนี้บรรจุข้าวได้อยู่ 1,100 กิโลกรัมนะครับผมหรือว่า1 ตัน 100 กิโลนะครับ ก็ แข็งแรงนะผม ชิ้นงานก็สวย ทุกอย่างก็โอเคครับผมนะอย่างช่วงล่างอะไรต่างๆนี่ก็ มาตรฐานอยู่ครับผม roller นี่ ให้มา roller ล่างให้มา7 ลูกนะครับผม7 ลูก ตัว carrier ด้านบนก็ให้มา1 ลูกนะครับผม ช่วง frame ช่วงล่างอะไรก็แข็งแรงครับผมเนื้อเหล็กก็ หนาดีนะครับ หนาดีนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม อุ้มข้าวนะครับ อุ้มข้าว ตู้นวด ยาวนะครับผมตู้นวดตัวนี้ยาวมากครับผมยาวเกือบ เท่า DC 105X เลยนะครับตู้นวดของเขานะครับผมอยู่ฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคือตัวนี้ มีพวกอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมาให้เยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็น พวกพัดลมนะครับผมพัดลม ระบายความร้อนให้คนขับนะครับผมก็ให้มานะครับ เข้าท่าตัวนี้นะครับ นะให้ดูรอบคันนะครับ ระบบก็โอเคครับผมถือว่าพร้อมใช้นะครับผมรถเกี่ยวนะครับ พร้อมใช้ ตู้นวดของเขานะครับผม รีวิวก็เรียวๆนะฮะประมาณนี้ครับผม <laughs> รีวิวคนเดียวนะครับ ตู้นวดครับผมกว้างนะครับ นี่ เปิดขึ้นมาก็มีโชคอัพด้วยนะครับผมช่วยผ่อนแรงเวลา ขึ้นลงนะครับยกขึ้นยกลงนะครับผมตัวนี้ก็บูเล่ ตัวนี้เป็นบูเล่ใหญ่ครับผมอย่างหนาเลยครับผมสายพาน2 ร่องนะครับผม นี่ บูเล่ตู้นวดบูเล่ปัก บูเล่คอนะครับผมบูเล่คอนะครับสายพานก็ ไม่เยอะนะครับผมไม่เยอะนะครับ นี่ครับ เอาให้ดูนะครับผม รถเกี่ยวตระกูลรุ่นนี้นี่สายพานน้อยครับผมดูแลง่ายนะครับ แค่ไม่กี่เส้นเองนะ1 2 3 4 5 เส้นนะครับผม5 เส้น นะแต่ตัวนี้เป็นสายพานคู่ฮะสายพานคู่อะไรมีครับผม อะไรมีนะครับ พัดลมอะไรก็ บุเรใหญ่นะครับผมแตกยากแน่นอนครับ คือรถเกี่ยวเล็กๆมันดูแลง่ายครับผมคนเดียวก็แทบจะไม่ต้องไปหลายคนเลยไปคนเดียวก็ได้ครับ ขึ้นเทรลเลอร์ไปเกี่ยวนะครับ ตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงแบบแนวตั้งครับผม แบบแนวตั้งนะครับ สี่รอบนะครับ นี่ครับผมพวกตะแกรงพวกลูกหนามลูกตีต่างๆครับผมตัวนี้น่าจะประมาณ6ราวนะครับ6ราวให้มาแบบเต็มๆเลยนะครับผม นะ ส่วน เครื่องยนต์ ครับผม เครื่องยนต์เดี๋ยว เครื่องยนต์ก็จะ ดูค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะครับผมนะครับ นี่ เครื่องยนต์กับชุดเกียร์ครับผมเครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์ใหญ่นะใหญ่มาก ห้องเกียร์ก็ห้องเกียร์ใหญ่ครับผม ตัวนี้รับประกัน1 ปีนะ ก็1 ปีนะครับ พวกตะแกรงคัดแยกต่างๆนี่ก็โอเคใช้ได้นะครับ คัดแยก ข้าวน่าจะสวยครับผม ออกมาน่าจะไม่มีพวก เศษฟางเข้ามาด้วยครับ นะ ประมาณนี้ครับทุกคนนะครับ ก็ เอามาให้ชมกันนะครับผม